ขั้นตอนการดำเนินงาน โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางน้ำเปรี้ยว สำนักงานสกลดำเนินการโอนเงินงบประมาณให้หน่วยงานที่ได้รับมอบหมาย พร้อมแจงแนวทางการดำเนินงานโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน สำนักงานสกรประจำจังหวัด ประชุมจัดทำแผนการบริหารงบประมาณ ให้สอดคล้องกับแนวทางการดำเนินงานของโครงการตามงบประมาณและกลุ่มเป้าหมาย สถานศึกษาสกลระดับอำเภอบางน้ำเปรี้ยว จัดประชุมชี้แจงแนวทางการดำเนินโครงการ เพื่อมอบหมายให้ครูสกรระดับตำบล ทราบและดำเนินการตามที่ได้รับมอบหมาย และจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง ให้แก่ประชาชนกลุ่มเป้าหมาย โดยมีรูปแบบการจัดกิจกรรม 3 รูปแบบดังนี้ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มสนใจจำนวนไม่เกิน 30 ชั่วโมง หลักสูตรไม้กวาดดอกหญ้า สกรระดับตำบลสิงโตทอง มีผู้เข้าร่วมจำนวน 12 คน นำไปสร้างอาชีพใหม่จำนวน 5 คน และนำไปต่อยอดอาชีพเดิมจำนวน 3 คน หลักสูตรนวดแผนโบราณ สกรระดับตำบลบางน้ำเปรี้ยว มีผู้เข้าร่วมจำนวน 6 คน นำไปสร้างอาชีพใหม่จำนวน 2 คน และนำไปต่อยอดอาชีพเดิมจำนวน 1 คน หลักสูตรขนมหม้อแกง สกรระดับตำบลบางน้ำเปรี้ยว มีผู้เข้าร่วมจำนวน 6 คน นำไปสร้างอาชีพใหม่จำนวน 3 คน และนำไปต่อยอดอาชีพเดิมจำนวน 1 คน หลักสูตรการทำเค้กกล้วยหอม สกรระดับตำบลโยธกา มีผู้เข้าร่วมจำนวน 7 คน นำไปสร้างอาชีพใหม่จำนวน 2 คน หลักสูตรหมี่กรอบทรงเครื่อง สกรระดับตำบลบึงน้ำรัก มีผู้เข้าร่วมจำนวน 8 คน นำไปสร้างอาชีพใหม่จำนวน 2 คน และนำไปต่อยอดอาชีพเดิมจำนวน 3 คน หลักสูตรกล้วยทอดโมเลน สกรระดับตำบลบึงน้ำรัก มีผู้เข้าร่วมจำนวน 7 คน หลักสูตรการทำเกี๊ยวหลากไส้ สกรระดับตำบลโพรงอากาศ มีผู้เข้าร่วมจำนวน 7 คน นำไปสร้างรายได้จำนวน 3 คน โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ชั้นเรียนวิชาชีพ หลักสูตรการทำเสื้อจากผ้าอีโคปรินท์ สกรระดับตำบลบางน้ำเปรี้ยว มีผู้เข้าร่วมจำนวน 13 คน หลักสูตรการตัดเย็บเสื้อผ้าจากผ้ามัดย้อม สกรระดับตำบลบึงน้ำรัก มีผู้เข้าร่วมจำนวน 12 คน นำไปสร้างอาชีพใหม่จำนวน 5 คน และนำไปต่อยอดอาชีพเดิมจำนวน 2 คน หลักสูตรการตัดเย็บผ้าจากผ้ามัดย้อม สกรระดับตำบลโพรงอากาศ มีผู้เข้าร่วมจำนวน 12 คน นำไปสร้างอาชีพใหม่จำนวน 4 คน และนำไปต่อยอดอาชีพเดิมจำนวน 3 คน หลักสูตรการทำขนมไทย สกรระดับตำบลดอนเกาะกา มีผู้เข้าร่วมจำนวน 12 คน นำไปสร้างอาชีพใหม่จำนวน 7 คน และนำไปต่อยอดอาชีพเดิมจำนวน 2 คน หลักสูตรการตัดเสื้อจากผ้าอีโคปรินท์ด้วยสีธรรมชาติ สกรระดับตำบลศาลาแดง มีผู้เข้าร่วมจำนวน 12 คน นำไปสร้างอาชีพใหม่จำนวน 5 คน และนำไปต่อยอดอาชีพเดิมจำนวน 2 คน หลักสูตรกระเป๋าเชือกกล้วย สกลระดับตำบลดอนฉิมพลี มีผู้เข้าร่วมจำนวน 12 คน นำไปสร้างอาชีพใหม่จำนวน 4 คน และนำไปต่อยอดอาชีพเดิมจำนวน 3 คน หลักสูตรหมอนอิงแฟนซี สกลระดับตำบลหมอนทอง มีผู้เข้าร่วมจำนวน 12 คน นำไปสร้างอาชีพใหม่จำนวน 5 คน และนำไปต่อยอดอาชีพเดิมจำนวน 1 คน โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน 1 อำเภอ 1 อาชีพ หลักสูตรการทำหมอนอิงแฟนซี สกรระดับตำบลสิงโตทอง มีผู้เข้าร่วมจำนวน 12 คน นำไปสร้างอาชีพใหม่จำนวน 5 คน และนำไปต่อยอดอาชีพเดิมจำนวน 4 คน หลักสูตรการทำกระเป๋าผักตบชวา สกรระดับตำบลโยธกา มีผู้เข้าร่วมจำนวน 12 คน นำไปสร้างอาชีพใหม่จำนวน 6 คน และนำไปต่อยอดอาชีพเดิมจำนวน 2 คน